สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะคะพรก็จะพานำพาพวกเพื่อนๆนะคะ มา ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือ V-Planta กับ ผักสวนครัวเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยผักสวนครัวเขียวขจีมะกรูดเนี่ยค่ะใบแบบหืมเขียวต้นเขียว เห็นไหมคะว่า V-Planta ของเรานอกจากจะใช้กับนาข้าวไม้ดอกไม้ประดับแล้วยังใช้กับพืชผักสวนครัวได้อีกนะคะดูมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะเนี่ยเห็นไหม ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย คือจากปกติแล้วจะเป็นลูกเล็กๆเองไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะเนี่ยค่ะมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้กับทุกๆส่วนของพืชจริงๆก็คือข้าวมันสำปะหลังอ้อยผักสวนครัวนะคะคือได้หมดเลยแล้วก็เราไม่ต้องเสียเวลาไปหมัก น้ำหมักหรือว่าอะไรนะคะให้มันยุ่งยากให้เสียเวลาพักผ่อนเราเก็บเวลาพักผ่อนของเรานะคะเอาไว้ฉีด V-Planta แล้วก็ดูแลสวนไร่นาของเรานะคะเนี่ยค่ะเป็นซองแบบนี้ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเคยคุ้นตากับคลิปที่ผ่านมานะคะเป็นซองแบบนี้ใช้ง่ายใช้สะดวกค่ะหนึ่งช้อนผสมน้ำยี่สิบลิตรถ้าเป็นหนึ่งซองนะคะได้ได้ หนึ่งพัน ลิตรถ้าเราใช้ห้าไร่สองไร่สามไร่คือสะดวกมากเลยค่ะสำหรับการใช้ V-Planta นะคะ แค่นิดเดียวแต่คุณภาพสุดยอดมากค่ะสุดยอดไม่สุดยอดยังไงดูผักสวนครัวของเรานะคะเนี่ยเม็ดเป้งๆนะคะเนี่ยผักคือเขียวชอุ่มมากเลย สามารถเก็บกินได้เลยค่ะฉีดแล้วก็เก็บกินได้เลยนะคะเนี่ยใบมะกรูด ซึ่งเมื่อก่อนไม่ได้เป็นใบใหญ่ขนาดนี้นะคะแล้วเราก็จะมาให้ดูตะไคร้ของเราด้วยนะคะ ซึ่งตะไคร้นี่โอ้โหต้นใหญ่มากเนี่ยค่ะ ตะไคร้กับ V-Planta เมื่อก่อนนี้มันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้เห็นไหมคะ เบิ่มเลยนะคะ เมื่อก่อนไม่ได้ฉีด V-Planta มันไม่ใหญ่ขนาดนี้มันเล็กมากเลยแต่พอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะอันนี้ฉีดแค่สามครั้งนะคะ สามวันฉีดครั้งหนึ่งเพราะว่าผักสวนครัวนี้เราจะสามวันฉีดครั้งหนึ่งนะคะหรือถ้าเกิดว่าฝนตกก็เดี๋ยวเว้นระยะการฉีดเป็นหนึ่งอาทิตย์ก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าถ้าร่วงลงดินก็ไม่ทำลายดินนะคะไม่ทำลายดินเราไม่ต้องกลัวว่าร่วงลงดินแล้วจะไปทำลายดินแล้วถ้าวิธีการฉีดนะคะก็คือฉีดตอนเช้าตรู่นะคะสำหรับผักสวนครัวฉีดตอนเช้าตรู่ก็คือหกโมงเช้าถึงสามโมงเช้าก็ได้ค่ะเพราะว่า ถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยปากปากใบของเขาเนี่ยปากเขาเรียกว่าอะไรพืชอ่ะเขาจะเปิดปากรับอาหารเฉพาะเช้าตรู่แล้วก็ถ้าเป็นตอนเย็นก็คงจะเป็นช่วงประมาณสามโมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะคะแดดร่มลมตกค่ะยังไงพรขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าพรจะ พาไปชมไม้อ่าไม้ผลเนาะ โอเคค่ะยังไงฝากเพื่อนๆนะคะอ่าถ้าต้องการใช้ V-Planta นะคะติดต่อมาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่งได้เลยค่ะมีเยอะค่ะมีบริการพวกเพื่อนๆเยอะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ